ยงขาดโอเคครับหลังจากที่เราขันน็อตจนแน่นแล้วนะครับเราก็ทำการงัดเขี้ยวของแหวนกันคายขึ้นมาล็อกกับหัวน็อตนะครับในส่วนนี้ถ้าเขี้ยวกับร่องหัวน็อตไม่ตรงกันนะครับเราก็ทำการหมุนน็อตขยับหาสักนิดนะครับเอาให้ตรงสักหนึ่งเขี้ยวก็พอนะครับเพราะว่าเดิมๆมาจากโรงงานมันก็ไม่ตรงกันทุกเขี้ยวนะครับหลังจากที่เราทำการล็อกเสร็จแล้วเราก็ทำการหมุนเช็คดูนะครับว่าติดขัดอะไรหรือเปล่านะครับถ้าไม่มีอะไรติดขัดเราก็ทำการประกอบขั้นตอนต่อไปเลยนะในส่วนนี้ก็คือแป้นปิดปลายข้อเหวี่ยงนะครับก็จะมีประเก็นด้วยนะครับตัวนี้ก็จะทำการกักเก็บน้ำมันเอาไว้เลี้ยงแขนข้อเหวี่ยงแล้วก็ส่วนอื่นๆในข้อเหวี่ยงนะครับรวมทั้งคลัตช์3ก้อนด้วยนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้ก็คือสำคัญมากๆเลยนะโอเคครับสำหรับวิธีขันน็อตล็อกแป้นนะครับมีวิธีง่ายๆครับใช้ประแจแหวน1ตัวแล้วก็ตัว Y หรือตัว T ก็ได้ครับใช้ประแจแหวนล็อกตรงปลายแขนข้อเหวี่ยงนะครับแล้วก็ทำการใช้ตัว T ตัว Y ขันน็อตล็อกเลยนะครับและขั้นตอนต่อไปเราก็จะทำการประกอบขากดคลัตช์และแป้นกดคลัตช์นะครับส่วนตรงเสาแกนเกียร์ก็จะมี mark บอกนะครับส่วนตรงขากดคลัตช์ก็จะมี mark เหมือนกันนะครับเราก็ทำการใส่ให้มันตรงกันนะครับหลังจากนั้นเราก็ทำการใส่แป้นกดเข้าไปเลยนะแล้วก็อย่าลืมบูชฝาครอบคลัตช์นะครับก็จะมีทั้งหมด2ตัวนะครับฝั่งจานไฟก็มี2ตัวนะครับแล้วเราก็ใส่ประเก็นเข้าไปได้เลยนะครับหลังจากนั้นเราก็ใส่ฝาครอบ